กับผมนายประพันธุ์คูณมี สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ก็ ต้องขอบคุณท่านสมาชิกที่ได้อภิปรายเพิ่งจบไปสักครู่นี้ ผม รับฟังด้วยความซาบซึ้งและเข้าใจในปัญหาของบ้านเมือง แต่วันนี้ถือเป็นวันที่มีความหมายและความสำคัญ ทางการเมืองอย่างยิ่งของรัฐสภา เป็นวันที่ประวัติศาสตร์จะต้องกำหนด ถึงอนาคตของบ้านเมือง เพราะเป็นวันที่สมาชิกรัฐสภาของเรา จะได้ทำหน้าที่ในภารกิจสำคัญ นั่นก็คือการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้นำสูงสุดในทางการบริหารของประเทศ อันเป็นการดำเนินการตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 ซึ่งการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณายตินี้ ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองนับแต่ที่เรามีรัฐธรรมนูญ 2560 ประกาศใช้เป็นต้นมา แต่สิ่งที่กับผมจะได้อภิปรายต่อไปนี้ผมขอเรียนท่านประธานว่า มันเป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องกราบเรียนท่านในฐานะสมาชิกรัฐสภาที่ต้องมาทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกรัฐสภาเพื่อให้ความเห็นชอบบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะพวกเรา มีที่มาแตกต่างกันจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ แต่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 114 ก็บัญญัติให้ถือว่าพวกเราทั้งสองฝ่าย ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสวย่อมถือว่าเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย ไม่ว่าจะ เป็น มาด้วยวิธีการใด และการทำหน้าที่ของเรานั้นจะต้องไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอนัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆ และจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวมโดยปราศจากการขัดกันซึ่งผลประโยชน์ และก่อนเข้าทำหน้าที่ เราก็ต่างต้องกล่าวคำปฏิญาณ ตนด้วยข้อความเดียวกันครับท่านประธานครับ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 115 ว่า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ประเด็นปัญหาที่เราจะพิจารณาในวันนี้ท่านประธานครับ เป็นการใช้สิทธิ์ ใช้อำนาจหน้าที่ของเราสสมาจากการเลือกตั้งจากประชาชนสวก็มาจากประชามติของประชาชน ที่เสนอให้มีบทบัญญัติให้สวเพื่อมาทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในวันนี้ เราต่างมีฐานที่มาจากประชาชน เพียงแต่แตกต่างกันในด้านวิธีการและกระบวนการที่มาเท่านั้น ก็ผมให้ความเคารพและให้เกียรติท่านสสครับ แล้วรับฟังความคิดเห็นและเสียงของประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง ตั้งแต่ มาโดยตลอด แต่ในการพิจารณา ในวันนี้ ผมก็ต้องให้ความเคารพและรับฟังเสียงของประชาชนทั้งประเทศ ประกอบการพิจารณาด้วยเช่นกัน ผมเคารพและให้เกียรติท่าน และก็หวังว่าท่านจะให้เกียรติและเคารพในการทำหน้าที่ของสวเช่นกัน ซึ่งไม่ว่าพวกเราจะโหวตและให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบอย่างไร ท่านคงเคารพกฎกติกาของกฎหมายและรัฐธรรมนูญ ดังนั้นในประเด็นที่ผมจะเสนอต่อที่ประชุมต่อไปนี้จึงเป็นความเห็นโดยสุจริตของผมครับ ด้วยความยึดมั่นในหน้าที่และคำปฏิญาณตนที่ได้ให้ไว้แก่สภาแห่งนี้ เพื่อรักษาและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญทุกประการ โดยไม่ได้มีอคติส่วนตัวใดๆต่อบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อเพื่อให้ความเห็นชอบเป็นนายกแต่อย่างใดครับ ท่านประธานครับ ตามที่ท่าน ชลน่านขอประทานโทษที่เอ่ยนามได้เป็นผู้เสนอชื่อ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ให้เป็นบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี และได้มีท่านสสได้ความรับรอง ให้ความเห็นชอบในขณะนี้นั้น ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าการเสนอชื่อนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ในครั้งนี้ ผมถือว่าเป็นการเสนอชื่อบุคคล ซึ่งมีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 โดยชัดแจ้ง ขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 159 160 ซึ่งมีเหตุผลสำคัญ คือ ในวันนี้เราอยู่ในโหมดของการใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 ในบทเฉพาะกาล เพราะฉะนั้นการเสนอชื่อ แม้ว่าจะใช้อยู่ในหมวด272บทเฉพาะกาลก็ตามแต่การเสนอชื่อบุคคลเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังอยู่ในบทบัญญัติของมาตรา159ที่บัญญัติให้สภาแห่งนี้ต้องพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ก็แต่เฉพาะบุคคลที่ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา160เท่านั้น ท่านประธานครับ ท่านสมาชิกครับท่านลองเปิดไปดูมาตรา160สิครับ มาตรา160ก็ว่าด้วย คุณสมบัติของบุคคลที่จะเป็น รัฐมนตรี ซึ่งก็คือรวมถึงนายกรัฐมนตรีนั่นเอง ซึ่งในมาตรา160วงเล็บ6ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา98ก็ต้องย้อนกลับไปเปิดตูมาตรา98ว่า มาตรา98กำหนดลักษณะต้องห้ามไว้อะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนครับ มาตรา198กำหนดไว้เยอะหลายประการนะครับไม่ว่า เรื่องที่ต้องไม่ติดยาเสพติดนะครับ เป็นไม่ต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลาย นั่นหมายความว่าคนที่จะมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามอย่างนี้ และที่สำคัญวงเล็บ3ต้องไม่เป็นเจ้าของ หรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆและยังมีคุณสมบัติอื่นๆอีกครับไม่ต้องคำพิพากษาจำคุกถูกคุมขัง ต้องไม่เป็นบุคคลที่อยู่ในระหว่างต้องห้าม แต่เอาละครับเฉพาะกรณีของ คุณพิธา Limjaroenrat ที่ได้รับการเสนอชื่อนั้น มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติก็คือ ขัดต่อกฎหมายมาตรา160และมาตรา98วงเล็บ3นั่นเองนั่นคือท่าน เป็นบุคคลที่ต้อง ห้ามหรือมีคุณสมบัติต้องห้ามตาม98วงเล็บ3เมื่อเป็นเช่นนี้ครับ การเสนอชื่อ นะครับ ของสมาชิกรัฐสภาที่เสนอชื่อท่าน เพื่อให้ความเห็นชอบนั้น จึงปรากฏข้อเท็จจริงโดยชัดแจ้งอยู่แล้วว่าขัดต่อข้อบังคับข้อที่136ที่กำหนดไว้ ว่าจะเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามไม่ได้ครับ จึงมีปัญหาว่าการเสนอชื่อบุคคลผู้นี้เพื่อให้สภา ให้ความเห็นชอบนั้น เป็นการเสนอชื่อบุคคลโดยชอบหรือไม่หรือเป็นการเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับซึ่งห้ามมิให้ เสนอชื่อบุคคลดังกล่าวนั้นได้ ประเด็นที่สองครับ แล้วข้อเท็จจริงเรื่องปัญหาเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็ปรากฏข้อเท็จจริงชัดแจ้งว่า เมื่อวานนี้ คณะกรรมการกกต.นะครับ ได้มีมตินะครับ และได้ยื่นเรื่องนะครับ เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ มีคำสั่ง นะครับ ได้ยื่นคำร้องเมื่อวันที่ 12 พร้อมเอกสารประกอบคำร้องเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่า สมาชิกภาพ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ได้สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 3 หรือไม่ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้ลงรับในงานในทางธุรการแล้วและจะได้เสนอคำร้องดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561 มาตรา 49 ต่อไป อันเป็นข้อเท็จจริงที่แสดงให้เห็นโดยปราศจากข้อสงสัยว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นบุคคลที่ มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม นั่นคือเป็นความเห็นอันเป็นยุติของคณะกรรมการกกต.ไม่ได้เป็นเพียงแค่มองเห็นว่าเป็นคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเท่านั้นนะครับ ยังมองว่าสมาชิกภาพสิ้นสุดแล้ว แต่ในชั้นพิจารณาของสภาแห่งนี้เนี่ย เรามีหน้าที่จะต้องพิจารณาว่าการที่ ท่านหัวหน้าพรรค เพื่อไทยได้เสนอชื่อนายพิธานั้น ถือว่าเป็นการเสนอชื่อบุคคลที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ ขัดต่อข้อบังคับหรือไม่และบุคคลที่ถูกเสนอชื่อนั้น มีปัญหาเรื่อง คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ ปัญหานี้ครับท่านประธานครับ ก็อาจจะมีคนแย้งว่า ขณะนี้ยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่สุด จะไปถือว่าเขามีปัญหาเรื่องคุณสมบัตินั้นไม่ได้ ผมขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ ปัญหานี้ ไม่จำเป็นต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดครับ เพราะปัญหาเรื่องคุณสมบัติ ของผู้ สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นคุณสมบัติเดียวกัน กับบุคคลที่จะมาเป็นนายกนี้นะครับ เป็นเรื่องที่วินยูชนและบุคคลโดยทั่วๆไป ก็สามารถวินิจฉัยได้ครับ เพราะมาตรา 98 นี้ไม่ได้เขียนอะไรซับซ้อนลึกซึ้งเลยครับ ถามว่าท่านติดยาเสพติดหรือเปล่า ถามว่าท่านเป็นบุคคลล้มละลายหรือเปล่า ถามว่าท่านถือหุ้นสื่อหรือเปล่า ถามว่าท่านเคยต้องคำพิพากษาจำคุกหรือเปล่ารวมแล้วเป็น10 ข้อเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องไปถามศาลเลยครับตัวท่านก็มีวิจารณญาณที่จะวินิจฉัยได้เอง กฎหมายถึงไปเขียนในมาตรา151ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยครับว่า151นะครับผู้ใดรู้อยู่แล้ว และก็จงใจไปสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นจึงเป็นความผิด นั่นก็คือเขาให้ตัวท่านเองเนี่ยสามารถวินิจฉัยตัวท่านเองได้อยู่แล้ว ถ้าท่านต้องไปรอศาลก่อนว่าผมขาดคุณสมบัติเนี่ย กฎหมายจะไม่เขียนไว้อย่างนี้ครับ กรณีกฎหมาย ให้ศาลเป็นผู้วินิจฉัยนั้น เป็นเรื่องที่ คณะกรรมการกกต.เห็นว่า คุณ สมาชิกภาพของท่านสิ้นสุดแล้ว แต่ท่านไม่ยอมรับไม่รู้ตัว ตนต้องให้สมาชิกมาเข้าชื่อไปยื่นต่อศาลเท่านั้น แต่ก่อนจะไปสมัคร ท่านมีคุณสมบัติไหม ขัดต่อรัฐธรรมนูญไหม ท่านต้องเซ็นเซอร์ตรวจสอบตัวเองไม่ต่างอะไรกับท่าน ท่านจบม.6 ไหมครับถ้าไม่จบม.6 ก็สอบเข้ามหาลัยไม่ได้ไม่เห็นจะต้องรอศาลวินิจฉัยเลยว่าผมจบหรือไม่จบ นี่คือประเด็นครับว่าที่สมาชิกสภาได้เสนอชื่อบุคคลดังกล่าวนี้ และผมต้องนำเรื่องนี้มาพูดในที่ประชุม ก็เพื่อชี้เห็นว่าบุคคลที่ได้เสนอชื่อมาให้รัฐสภาโหวตรับรองเพื่อให้ความเห็นชอบนั้น เป็นบุคคลที่รัฐสภาไม่อาจรับไว้พิจารณาเพื่อโหวตหรือลงคะแนนเสียงได้ เนื่องจากเป็นการเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติขัดต่อกฎหมายและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ หากรัฐสภาให้มีการพิจารณาเพื่อลงมติและให้ความเห็นชอบต่อไป ย่อมขัดต่อกฎหมายสูงสุดของประเทศ และขัดต่อข้อบังคับการประชุมรัฐสภาโดยชัดแจ้ง สมาชิกรัฐสภาที่จะร่วมกันพิจารณาและลงมติ ย่อมได้ชื่อว่ารู้อยู่แล้วว่าบุคคลดังกล่าวมีคุณสมบัติที่มิชอบด้วยกฎหมาย แต่ท่านก็ยังจงใจจะกระทำผิดโดยฝ่าฝืนต่อรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมรัฐสภา การลงมติและให้ความเห็นชอบ ในกรณีดังกล่าวนี้ มันจะเป็นปัญหา ที่เป็นความผิดร้ายแรงต่อการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน นอกจากนั้น เมื่อสภาได้มีมติให้ความเห็นชอบแล้ว การจะนำชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติและคุณลักษณะต้องห้าม ไปนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง บุคคลดังกล่าวเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติที่เคารพครับ ท่านลองพิจารณาดูสิว่าการกระทำดังกล่าวย่อมเป็นที่ระคายเคืองต่อเบื้องยุคลบาท เป็นสิ่งที่สภาแห่งนี้ มิบังควรที่จะกระทำเป็นอย่างยิ่ง นี่คือปัญหาสำคัญครับ เพราะฉะนั้นในทั้ง กระบวนการของเจ้าหน้าที่กกต.กระบวนการอื่นที่มีการตรวจสอบเรื่องนี้เขาเห็นแล้ว เขาฟังข้อเท็จจริงเป็นยุติแล้ว ถ้ากกต.มีอำนาจโดยไม่ต้องส่งศาลเขาก็คงมีคำวินิจฉัยให้ใบแดง คุณพิธาไปแล้วครับ แต่ว่าโดยกระบวนการพิจารณาของกฎหมาย บัญญัติให้ ถ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือคณะกรรมการกกต.เห็นว่าสมาชิกภาพของบุคคลใดสิ้นสุดลง ให้เข้าชื่อหรือให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยในขั้นสุดท้าย เพราะนั้นกรณีนี้จึงเป็นเรื่องที่ เป็นปัญหาสำคัญ ที่สภาแห่งนี้จะต้องได้พิจารณาให้ละเอียดถ่องแท้ครับว่าการเสนอบุคคลดังกล่าวนั้นชอบหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพครับ กรณีการถือหุ้นสื่อหรือไม่ ตนเป็นบุคคลที่ต้องห้ามหรือไม่นี้ ผมจึงเห็นว่า สมาชิกรัฐสภาควรจะใช้ดุลพินิจพิจารณา นะครับว่า เมื่อเป็นกรณีที่ขาดคุณสมบัติตามมาตรา 160 แล้ว จึงเป็นบุคคลที่ไม่อาจได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกได้เพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญ การเสนอชื่อเพื่อให้ลงมติ จึงควรจะต้องอยู่ในดุลพินิจของท่านสมาชิกและท่านประธานที่จะต้อง ได้พิจารณาครับ เพราะหากเราดึงดันที่จะลงมติ จากบุคคลที่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนั้น ท่านอาจจะถูกดำเนินคดีนะครับได้ตามมาตรา 231 วงเล็บ 1 นั่นคือเป็นการจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจโดยขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามประมวลจริยธรรมสำหรับสส ข้อ 6 ข้อ 7 และข้อ 29 ท่านเปิดได้ดูได้ครับประมวลจริยธรรมของท่าน ส่วนสำหรับสวเองที่คิดจะลงมติในบัดนี้ มันก็มีปัญหาเรื่องข้อ 6 ข้อ 7 และข้อ 44 ประมวลจริยธรรมเช่นกัน การกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำทั้งที่รู้ข้อเท็จจริงอยู่แล้วว่า บุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมาย จนกกต.มีมติให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว ย่อมเป็นข้อเท็จจริงที่รับฟังเป็นที่ยุติว่าบุคคลที่ถูกเสนอชื่อ ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้าม ด้วยเหตุผลและข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้นะครับท่านประธานครับ ผมจึงไม่เห็นด้วย และขอคัดค้าน การเสนอชื่อ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เพื่อให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องขอให้ท่านประธานได้โปรดพิจารณาวินิจฉัยในประเด็นสำคัญนี้ด้วย ส่วนความไม่เหมาะสมอื่นๆเกี่ยวกับบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อในวันนี้ มีหลายเรื่องหลายประเด็น ไม่ว่าที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายไปแล้วก็ดี ไม่ว่าเรื่องความเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำประเทศก็ดี ไม่ว่าเรื่องการที่จะ มีแนวนโยบายที่จะก่อให้เกิดการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านก็ดี หรือปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกในหมู่ประชาชนก็ดีก็เป็นความไม่เหมาะสมในด้านอื่นๆซึ่งสมาชิกรัฐสภาก็คงจะได้อภิปรายและให้ข้อคิดเห็นต่อไป สำหรับผมเห็นว่า ประเด็นเรื่องการเสนอชื่อบุคคลดังกล่าวเพื่อ ให้สภาโหวตนั้น เป็นการเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 160 จึงไม่อาจ เป็นบุคคลที่จะได้รับการเสนอชื่อเพื่อให้ รัฐสภาโหวตให้ความเห็นชอบได้แต่อย่างใดครับขอบคุณครับ
ครับ